ฮัลโหล สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งนึงครับใน LINE เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับที่เราจะมาตามหาจี้นะครับ โดยจี้ที่เราจะมาตามหาในวันนี้ก็คือจี้ที่มีชื่อว่า อุปกรณ์เขียนแบบ Advanced เอาไปใช้ผิดอัน เป็นอุปกรณ์เขียนแบบเรือลาดตระเวนวาร์ปนะครับถามว่าทำไม เพราะว่ามันโหดกว่า Advanced Dimension เพราะว่า Advanced Dimension อ่ะ มันมีความสามารถแค่ คูณเมืองใช่ไหมคูณเมือง แป๊บนึงสิขออ่านใหม่ก่อน เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คมีโอกาส คูณเมืองนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ สามหลังแล้วเด้งลงมา มันมีความสามารถในการที่จะวาร์ปกลับเมืองได้ด้วยอะไรอย่างนี้ มันเหมาะกับตัวละครที่ไม่มีแปลนนะครับ แล้วก็แถมอีเวนต์นี้ยังมีการแถมเป็นแสงเกียรติยศ ล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณด้วยนะครับ ก็บอกเลยว่าคุ้มมากอ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้เรามีเพชรอยู่ 72,000นะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะดวงดีแค่ไหน ก็อย่างที่เคยบอกถ้าดวงดีต้องปิดต่ำกว่า 8,000 นะครับ ถ้าดวงไม่ดีเราจะต้อง ปิดมากกว่านะครับไปที่ 50 เพชรแรกนะครับ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ A เนี่ยเราใช้แค่ 11 เนาะ เพราะว่าอีก 1 อันเนี่ยเราเอาไปแลกในรายการลูกอมดาวได้นะครับA มา 1 อันแล้วครับ ขาดอีก 9 แต่ A บวกไม่มาเลย A บวกใช้ต้อง 8 นะครับ ต่อให้ A มาเยอะแค่ไหน ถ้า A บวกไม่มา ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ A มาอีก 1 อันแล้วครับ A เหลือ 8 แล้วเนาะ นานแล้วเนาะไม่ได้เห็นเราทำอีเวนต์เลยอะก็ต้องแบบขออภัยด้วยA บวกมา 1 ชิ้นนะครับ คือช่วงเนี้ยเราอะติด ไม่ใช่ติดหรอก คือมันก็ผ่านมาแล้วแหละ คือต้อง present งานวิจัยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบตอนนี้มันก็ผ่านแล้วเนาะ ก็เตรียมรอรับปริญญาอย่างเดียว มันก็จะมีเวลามาทำ อีเวนต์ให้ดูได้หรือมาทำคลิปให้ดูได้เนาะ แต่เมื่อก่อนตอนช่วงที่หายไปนี่คือ ยุ่งจริงๆแบบครูตามทุกวันนะแบบโอ้โห กว่าจะเขียนเสร็จเนาะ อะไรอย่างเงี้ย กว่าจะช่วยกันดู กว่าครูจะช่วยกันดู กว่าครูจะช่วยกันเขียน กว่าจะอะไร เยอะแยะมากมาย แล้วก็มันมีเรื่องที่เราจะต่อป.โทด้วยไง เราก็เลยรู้สึกว่า ยุ่งจริงอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างยุ่งนะครับ ก็เนาะ ตอนนี้ก็จบแล้วก็ ใครอยาก congrats ก็ congrats ได้นะครับ อะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะ โอเค ไปต่อนะครับ แต่จริงๆคนในช่องก็ไม่มีใครอยากรู้หรอกว่าเรา เรียนอะไรใช่ไหม ไม่มีใครอยากรู้ ไม่มีใครอยากรู้ อยากทำ Q&A นะ แต่ก็คือไม่มีใครอยากรู้หรอก อ่ะ A มาอีกแล้วนะครับ น่าจะเหลือ 7 แล้วเนาะ A บวกขาดอีก 7 เหมือนกันนะครับ A บวกไม่มาเลยครับ มาแต่อะไรก็ไม่รู้เนาะ อย่าบอกนะว่าพันละอันอะ พันละอันเหรอ แบบ ปรับ เอาจริงนะตอนนี้ทุกคนเราแบบ เอบวกมาอีก1ชิ้นแล้วครับขาดอีก6เนาะเราอยากจะทำอยากจะแบบให้ช่องมันไอ้นี่มากกว่านี้เราอยากจะทำคลิป เกมอื่นแต่ก็คือไม่รู้จะเล่นเกมอะไรจะเปลี่ยนแนวไปทำอาหารก็ไม่รู้จะทำอะไร ขี้เกียจตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่แหละชีวิตของคนที่ขี้เกียจก็จะเป็นอย่างนี้แหละทุกคน โอเคนะครับระหว่างที่ดูการสุ่มไปก็ฟังเราโม้ไปด้วยนะครับคะแนนลัคกี้เต็มแล้วเราก็จะกลับมาบ่นเหมือนเดิมนะว่าทำไมเขาถึงไม่ให้เราแบบว่า กดทีเดียว10อันไปเลยหรือแบบว่า5อันครั้งไปเลยอะไรอย่างนี้แล้วทำไมเราต้องมากดทีละอัน ทีละอัน <laughs> อย่างนี้ ทีละอันทีละอันอย่างนี้ด้วยเพราะว่าเราเหนื่อย เราเหนื่อยมากฉันเหนื่อยมากนะ ฉันเหนื่อยมากนะ นะครับ เราบอกเลยว่าอยู่ที่นี่เนาะ ทุกคนหลายๆคนคงรู้แล้วว่าตอนนี้เราไม่อยู่ประเทศไทยเราอยู่ต่างประเทศเนาะคือที่นี่อากาศก็แบบ วันนี้แดดออกพรุ่งนี้เป็นไงคะฝนตกค่ะก็เป็นหวัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เกมกับโควิดไปเป็นที่เรียบร้อยด้วย ก็ เหมือนได้รับวัคซีนเพิ่มเข็ม5 <laughs> ฉีดเยอะมาก อะไรอย่างเงี้ย ไป อันนี้ก็เป็นเรื่องดินฟ้าอากาศเรื่องชีวิตนะครับ เอมานะครับมาก็คุยกันเรื่อยเปื่อยนะครับเพราะไม่ได้คุยกับชาวช่องนานแล้วเนาะก็ส่วนใหญ่ก็จะได้แค่ตอบคอมเมนต์ของคนเพื่อนๆที่มาเมนเนาะว่าผมปิดเท่านี้ครับผมปิดเท่านี้ครับก็จะไปคอมเมนต์ให้เนาะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้คุยอะไรเลย ถ้าใครอยากคุยก็บอกได้นะเดี๋ยวทำให้เลยคลิป ไม่มีอะไรเลยคลิปแบบเล่นเกมไปเรื่อยแล้วก็คุยไปเรื่อยพูดไปเรื่อย <laughs> ชอบบ้างเพราะว่าเป็นสไตล์คนขี้เกียจทำก็จะอย่างเงี้ยแหละ ปรับนะครับชิ้นที่3มาแล้วนะครับ นะครับก็ประมาณ เกือบหมดไปประมาณ 2,000 กว่าแล้วเนาะ ชิ้นที่4มาไหม มาในคะแนนลัคกี้โชว์หน่อย แบบเบิ่มเบิ่ม คือตอนนี้ A เราไม่ค่อยห่วงนะเพราะว่า A น่าจะใกล้ครบละ แต่ว่า A บวกเนี่ยนะสิมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าห่วงอยู่ นะครับค่อนข้างน่าห่วงอยู่ถามว่าเอามาเล่นกับตัวอะไรได้บ้างก็ต้องบอกเลยว่าเล่นกับทุกตัวเลยที่ไม่มีแปลนในตัวนะครับยกตัวอย่างเช่นน้องอะไรผู้พิพากษาอนูบิสเนาะน่าจะโหดนะเพราะว่า อย่างคอมโบเลยลากสามหลังกระโดดลงมาจัดโอลิมปิกใช่ไหม ลุ้นคูณเมืองถ้าไม่คูณเมืองก็ลุ้นว่า จะกลับเมืองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้บอกเลยว่าลุ้นมาก แล้วทีนี้พูดถึงเรื่องนั้นพอเราทำอีเวนต์ไปได้ครึ่งนึงแล้วก็มีความเอ๊ะในใจขึ้นมาก็คือความสามารถของเครื่องรางที่ว่าเมื่อตกเมืองแล้วจะคูณเมืองคูณ2แล้วก็กลับเมืองอ่ะ มันจะทับกับ คูณ248หรือเปล่า เออ อันเนี้ยน่าคิส แต่มันไม่น่าจะทับนะ ถ้าทับเขาก็คงไม่ให้จี้คูณ2 4 8มาหรอก เอ้ย ออฟคูณ2 4 8มาหรอกจริงไหม เออ อาจจะแบบสลับกันออก เพราะว่าคูณ2อ่ะ กว่ามันจะ พอคูณ2ใช่ไหม กว่ามันจะไปคูณ4กว่า อ่ะ ชิ้นที่5มาแล้วนะครับ กว่ามันจะคูณ4กว่ามันจะคูณ8กว่ามันจะคูณ โอ้โห นานอ่ะ ต้องมี2 4 8ช่วยแหละ เออ มันไม่น่าจะทำนะ อ่ะ ชิ้นที่6ไหม เพราะว่าคูณ2 4 8มันคูณทุกเมืองนี่ มันไม่ได้แค่คูณแค่เมืองที่เราไปตกใช่ไหม มันคูณทุกเมือง เออ เราข้ามผ่านทาง ใช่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  ถูกต้อง ถูกต้อง คะแนนลัคกี้สูงสุดแล้วนะครับ อย่าบอกนะ ช่อง KTS จะประวัติการปิดจี้ใหม่ในราคา 3,000 เพชร ให้เพื่อนๆอิจฉาตาร้อนเล่น ว้าว ว้าว อย่างนี้เลยนะ ว้าว เราเปิดคะแนนลัคกี้เสร็จเดี๋ยวเราไปส่องกันนะครับว่าเราขาดอะไรกันบ้างเนาะ 3,000 ได้ไหมขอ 4,000 ก็ได้ หรือว่าไม่ได้ทำอีเวนต์นานก็เลยแบบว่าปิดง่ายหน่อยไปไปไปปิดง่ายปิดง่ายอะไรอย่างเงี้ยไม่ทำอีเวนต์นะ ไหนดูหน่อยซิขาดอะไรบ้าง ขาด A บวกอีก 3 เนาะ ส่วน A ขาดอีก10ขาดอีกหู5เลย เออ เห็นไหมดีใจเกลอเป็นไงดีใจเกลอบอกว่าไม่สนใจ A แต่คือ ถ้า A ไม่ครบมันก็ปิดไม่ได้เด้อ ปรับ A บวกครับขาดอีก2ชิ้นนะครับ A บวก มา A ปรับ นะครับ ไม่ออกเลย ปรับ A มาอีก1ชิ้นแล้วครับ A มี7แล้วใช่ไหม8 9 10 11ขาดอีก4ชิ้นนะครับสำหรับ A G A เนาะ ส่วน A บวกขาดอีก2ชิ้นGA ขาดเท่าไหร่ดูว่า GA เพิ่มGA น่าจะใกล้ครบแล้ว น่าจะอีกชิ้นหนึ่งไหมใช่ต้องอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็ไปแลกจากลูกอมดาวGA มาครบแล้วนะครับเหลือ A บวกเนาะ A บวกขาดอีก2อันนะครับ ปรับ โอ้โหไม่มีแสงไม่ต้องลุ้น โอ้โหไม่มีแสง มีแสงหน่อยไม่มีนะครับไม่มี อ่ะลองดูสิ โป่งนะครับไม่มีอะไรเลยขายนะครับขาย คะแนนลัคกี้เต็ม GA เกินแล้วครับตอนนี้ GA น่าจะแบบเกินโควต้าแล้วแต่ก็ดีนะครับให้มันครบๆแบบไม่ต้องใช้ลูกอมดาวแรกก็ดีเนาะประหยัดลูกอมดาวไปอีก แต่ตอนแรกบอกว่าจะประหยัดเพชรระหว่างลูกอมดาวกับเพชรจะเรียกอะไร ต้องเลือกลูกเพชรอยู่แล้วนะครับ เพชรเนี่ยมันหายากลูกอมดาวเนี่ยมันสะสมทีละนิดทีละหน่อยเดี๋ยวมันก็เต็ม ใครๆเพื่อนๆกำลังรออีเวนต์ลูกอมดาวกันอยู่ใช่ไหมล่ะเราจะบอกให้ว่าเราอะไม่ได้รอเลย <laughs> เพราะเราไม่รู้จะเอาตัวอะไรไปเล่น <laughs> นะครับ ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรA มาครบแล้วนะครับ ขอ A บวกหน่อยอีก2ชิ้นเนี่ย เร็วขออีกไอ้900เพชรเนี่ยขอ A บวกหน่อยมันจะได้ปิดแบบ 4-5,000 พอ อันนี้น่าจะ S ใช่ไหม S มาเลยก็ได้ไหม ปรับA บวกมาตั้งหลายชิ้นนะครับแต่ไม่ออกเลยเนาะปรับA พอแล้วครับ A พักก่อนเนาะ A ใครชื่อ A บ้างใครชื่อ A นี่คือจามฮัตชิวฮัตชิวแล้วนะ ปรับ ไม่เจอไม่ใช่ ปึ๊บไม่ออก ไม่ออก แล้วว่าเราปิด 8,000 แน่เลยทุกคนมันขาดอีก2ชิ้นจริงๆแล้วเนี่ย พอแล้ว A หยุดก่อน ปรับโอ้โห A มาอีกแล้วขอ A บวก โอ้ยนี่ก็เต็มเร็วจัง นี่ว่าขนาดขายมาก่อนแล้วนะ อ่ะลองเปิดคะแนนลัคกี้ดูสิ A บวกจะออกไหม คะแนนลัคกี้ขอ A บวกหน่อยจ้า ขอได้ไหม A บวกของเธอน่ะชูก้าชูก้าบรูน ก็ตอนนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่จะเข้ามหาลัยนะครับ <laughs> ก็ไปเรื่องมหาลัยแหละ น้องๆที่จะเข้ามหาลัยเนาะเป็นกำลังใจให้นะครับก็คือน้องจะได้รู้กับโลกแห่งความเป็นจริงแล้วว่า โลกแห่งความเป็นจริงมันเป็นยังไงนะครับอย่าไปร้านเหล้าบ่อยนะเหมือนพี่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอย่าออกบ่อยนะทุกศุกร์เสาร์อย่างงี้อย่าออกบ่อยA ไปอีกหนึ่งชิ้นแล้วครับขาดอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ A ขาด A บวกอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เรามี 72,000 ใช่ไหมคำนวณหน่อยนะว่ามันเท่าไหร่นะมันคำนวณมันเท่าไหร่ ตอนนี้มันเหลือ 66,000 จาก 72,000 เปิดมาปั๊บ ชิ้นสุดท้ายแล้วโอ้โห ขอมีแสงให้ลุ้นหน่อยได้ไหมอะ มาชิ้นแรก ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ โอ้พอแล้ว A อะ ป้ามงกุฎ เรามีตั้ง18อันเราไม่เอาละจ้าพอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะพอแล้วพอก่อนพอแล้วพอเอาลองไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เร็ว ชิ้นสุดท้ายแล้ว งอนแล้ว อย่าไอ้นี่สิโหปีล้วนเลยเมื่อกี้ เร็วโอ้โหทอง พอเธอบาเธอบาเธออุ้ย อะไรอ่ะโอ้ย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  ตื่นเต้นจนกดมือรั่นไปหมดแล้ว ปรับ พอแล้วไหมไอเออะพอแล้ว ขอ A บวกจากคะแนนลัคกี้ปิดท้ายแบบสวยๆได้ไหมอะ GM Peace ได้ไหม เฮ้ยต้องพูดภาษาเกาหลีดิเพราะว่า GM เกมนี้มาจากเกาหลีโอป้าไออาเซล เรามีคนเพื่อนคนเกาหลีสอนอะไรนะ ลำยอนอะไรสักอย่างนี้แหละจำไม่ได้แหละก็คือไปเกาหลีก็คือไม่ได้แหละผู้ชายไม่ได้ โอ้ไม่ออกเลย เร็วชิ้นสุดท้ายแล้ว ปรับเอ๊ะหรือเราต้องไปเช็คดูก่อนไหมเพราะว่าคนเบลอๆอย่างเราเนี่ยมักจะชอบทำอะไรที่มันผิดพลาด <laughs> ใช่ค่ะดิฉันจริงๆด้วย อันนี้ไม่ได้ผิดพลาดแหละคนเบลอๆอย่างเราไม่ได้ผิดพลาดบบ โอ้มาทำไมสองอัน พอแล้วพี่ โอ้ไม่นะ 7,000แล้วนะ ใช่ไหม 6,500 6,000 หมื่น 5,000 6,000 7,000 8,000 5,000 6,000 7,000 1,000 9,000 7,000แล้ว 7,000เพชรแล้วยังไม่ออกมาเลยอ๋อขอแบบดวงดีปิด 7,000 เพชรได้ไหมอ่ะ คือ 8,000 เพชรก็มีค่านะ โบะ ชิ้นสุดท้ายก็คือร้ายที่สุด แย่มาก ปึ๊บไม่ออก มันจะอยู่ที่เท่าไหร่กันเชียว ไม่ออก Oh my god โอ้ ออกเถอะ เพื่อนๆเราจะเข้าพันที่8แล้วนะก็คือ 8,000 เพชร ก็คือไม่ออกเลยชิ้นสุดท้ายคือออกยากมากนะครับ คือถ้ามีตังก็คือไปเติมแล้วเอา A บวกมาสัก1ชิ้นใช่ไหม จริงๆเขาน่าจะแบบไอ้นี่นะเขาน่าจะแจก A บวกให้สักชิ้นหนึ่งเนาะแบบเป็นกลจอะไรอย่างเงี้ย กำลังใจนะครับกลจเนาะถ้าใครไม่รู้ กลจ ทุกคนรู้ไหมว่า ตั้งแต่เราเรียนมาเนี่ยนะเรามีเรื่องเครียดอยู่เรื่องหนึ่งนะเป็นเรื่องเครียดที่ไม่ทุกวันนี้ยังหาทางออกไม่ได้เลย เรื่องเครียดเรื่องนั้นก็คือเรื่องเครียดที่ว่า มื้อต่อไปกินอะไรดี นะครับเป็น ทุกวันนี้นะครับก็ยังเป็นคำตอบที่หายากมากอะไรก็ได้สุดท้ายก็ไปกินอะไรเดิมๆนะครับ นะครับก็ ที่พูดนี่ก็คือให้ระบายว่า 8,000 เพชรแล้วนะครับ ก็ยังไม่มานะครับสำหรับ A บวกชิ้นสุดท้ายเนาะ มาเรียบร้อยแล้วนะครับชิ้นสุดท้ายเราปิดไปทั้งหมดนะครับ 8,000 เพชรเนาะก็ตามมาตรฐานของเกมนี้เนาะไม่ได้ปิดน้อยกว่านั้นโอ้ยกะว่าจะปิดน้อยกว่านั้นซะแล้วแต่ก็นั่นแหละ มืออย่าลั่นนะครับถ้าเกิดไปแลกอันบนมาก็คือจบนะครับ แลกมาก็คือจบแล้วเราก็แลกมันเลยอุปกรณ์เขียนแบบ เรือลาดตระเวนวาร์ปนะครับอะไรไม่รู้มาป้าบโบนัสพิเศษนะครับแล้วก็มารับออฟไปเลยจุกๆจากนั้นเราก็เข้าไปที่ จี้แล้วเราก็ไปที่ล่าสุดแล้วเราก็ไปกดอัปเกรดนะครับ เพิ่มอัตโนมัติไปเลย ปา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 เลเวล3แล้วนะครับ ปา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 เลเวล5แล้วนะครับแล้วเราก็ไปอัพไอ้ของอัพเยอะแยะ ไปเลยเลเวล7แล้วเราก็รวมนะครับกับแสงเกียรติยศล็อกเมืองคูณเนาะก็จะมีโอกาสอยู่ที่ เอา ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา มาทำไมมันเปอร์เซ็นต์มันน้อยจังอะ อ๋อ10เอ้ย33 16ทำไมอันนี้มันเป็นสีแดงอะ อันนี้สีอะไรอะสีน้ำเงินนะอ๋อหรือว่าเราต้องเติมหรอ ใช่ไหม ไม่นี่ ทำไม อ๋อใช่อ๋อเราต้องคงจะต้องใช้เงินซื้อใช่ไหม เรามาดู อันนี้ก่อนก็ได้อะไม่เป็นไรเนาะอย่างน้อยมีติดไว้ก็ยังดีกว่าไม่มีนะครับ โอเครวมไปเลยป้าบ 20% น้อยมาก แต่ถ้าติดก็คือดีนะครับอ่ะ ก็สำหรับอีเวนต์ในวันนี้นะครับก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปรีวิวกันด้วยเด้อสวัสดีไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจุ๊บๆ
เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะปลาทองมึงรู้จักไหมคำว่าเชิด